เซ็ตก็ยังคงน่าจะลงต่อเนื่องเพียงแต่ว่าการหลุด 1,500 ลงมาเนี่ยนะครับไม่ใช่การสุ่ม 4 สุ่ม 5 เข้าไปขายแบบซีซัวได้ทุกตัว เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเซ็ตที่ลงมาเนี่ยลงมายาวจนมันเกิดการ selective ยอมรับว่ามันยังอาจจะมีการที่จะ selective ปรับพอร์ตออกไป แล้วเวลาลงมาเนี่ยโดยหลักการแม้ wait and see แต่ว่าในภาคปฏิบัติ 1,480 90 ลงมาเนี่ยลุ้นเด้งแล้วก็เด้งได้ดีพอควรแม้ว่ามันอาจจะไม่มี new high เกิน 1,570 ที่เคยทำ high ไว้ก่อนเด้งเนี่ยถ้ามันก่อนถึง 1,480 เนี่ยผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าเป็น 1,480 1,476 เนี่ยคาดว่าน่าจะเด้งนะครับในต้นสัปดาห์นะอาจจะไม่ถึง 1,460 นะครับแต่ถ้าเป็นสรุปแล้วก็คืออาทิตย์เนี่ยไอจุดน่าจะเด้งก็คือ 1,480 บวกลบ 3 จุดนะครับซึ่งน่าจะ 1,480 ถึง 1,477 อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่า 1,456 ถึง 1,460 สองอันนี้มากกว่าทีนี้ถ้าไปดูรายตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดหน่อยนะครับในการเลือกตัวที่จะเสี่ยงในตลาดที่อยู่ในภาวะของ wait and see ของเซ็ตแต่เรากลับมีตัวที่จะเทรดดังนั้นมันก็ต้องระวังเป็นตัวนะครับก็คือกลุ่มฟินบางตัวนะครับที่ถอยลงมาลึกแล้วนะครับก็คือตัวที่ค่อนข้าง
อืม
ดังหน่อยนะครับนะฮะ ตัว food นะครับก็เป็นตัวเครื่องดื่มบางตัวนะครับ ที่มันลงแรงเนี่ยก็ลองเข้าไปเก็งกำไรตอนลงแรงๆถ้า
ไม่แต่คุณเกียรติภาพรวมคุณเกียรติให้มองลงก่อนนี่ใช่ไหม
หาราคาก็ต้องคุยกันนะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
ภาพรวมอ่ะไหนๆคุณเอกทักมาผมลืมหรือเปล่ากลยุทธ์คือถ้าจะเล่น rebound ให้รอที่ 1,476 ถึง 1,480 นะครับ
ครับรอลงก่อนนะลงแล้วให้ซื้อเล่น rebound เข้าใจเข้าใจอืม
ใช่ครับหรือว่านะครับ คือโดยทั่วไปมัน wait and see มาตลอดอยู่แล้วนะครับมันก็จะไม่ได้เทรดเพราะนั้นเราก็ไปเทรดรายตัวหรือว่ากรณีที่เซ็ตเนี่ยเผื่อไว้เลยเผื่อสมมุติว่ามันฟลุกมันไปที่ 1,520 นะฮะอ่อนตัวอาจจะเปลี่ยนเข้าเลยคือไม่รอลึกขนาดนั้นแต่ว่าตราบใดที่เซ็ตยังไม่ถึง 1,520 ให้ไปรอ 1,480 หรือว่าต่ำกว่า
อืม
1,490 ก็ยังดีนะครับเล่นแบบ เล่นเด้งนะครับหรือว่าแบบenergy บางตัวที่วันก่อน dump แล้วก็วิ่งกลับขึ้นมามันจะมีหัวเก่า support นะครับแล้วก็ energy ตัวเล็กๆเลยนะครับตัวเล็กๆบางตัวนะครับก็พูดยากนะ ก็เป็นเดี๋ยวโทรมาเอาดีกว่านะไลน์มาถามแล้วกันแล้วก็เทคโนโลยี MI บางตัวแล้วก็ กลุ่ม Energy เนี่ยนะครับจะมีตัวเล็กบางตัวนะครับนะ พูดถึงความแม่นยำ
ก็คือหลายตัวยังเก็งกำไรเป็นตัวตัวได้
ครับ
แต่ว่าภาพรวมเนี่ยให้รอถอยละซื้อเล่นเด้งคำถามต่อมาฮะก่อนที่จะหมดวันนี้ก่อนที่ไปกลยุทธ์เนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
คำถามคือรอบนี้ขาลงเนี่ยเอาภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ
ครับ
สัปดาห์นี้ มันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของครึ่งปี ผมจะถามในภาพรวมไตรมาสที่3 เนี่ยของคุณเกียรติเนี่ย
ฮัลโหล
ให้น้ำหนักตลาดยังไงลงต่อหรือว่าจะมี rebound แรงหรือยังไง ในไตรมาสที่3
คือเมื่อกี้สายเสียงมันขาดไปประมาณ 20 วิเลยนะฮะ
คือ คือกำลังจะถามว่าภาพรวมในไตรมาสที่3เนี่ยคุณกิรติให้น้ำหนักยังไงเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยอยู่สัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสที่2ละเชิญครับ
ครับ ครับ ถ้าถามความเห็นผมอันดับแรกก่อนนะครับให้มองไตรมาสนี้เนี่ยเป็น zigzag sideway down
ฮะ
คือมองว่ามีการลงไป 1,480 1,460 บ้างนะครับและมีการดีดเป็นระยะ คือภาพของการลงแบบนี้ในสายตาผมอ่ะจะเทรดง่ายกว่าการซึมอย่างเดียวที่ผ่านมาในช่วง1เดือนที่ผ่านมามันซึมแล้วมันเทรดยากแต่ว่าเมื่อมีการ
อืม
dip ลงแรงเนี่ยมันจะเกิดการดีดกลับ dip ลงแล้วก็ดีดกลับน่าจะเป็นความหวังข้อแรกก่อนนะครับคือการเทรดที่ง่ายขึ้นนะครับสำหรับนักเทคนิคแล้วก็มือที่ค่อนข้างแม่นยำเพราะมันมีการแกว่งแล้วก็มี gap ของการดีดแต่ว่าถ้าถามว่าใน
อืม
quarter 3เนี่ยตัวเซ็ตเนี่ยดีหรือแย่ลงในสายตาผมมองแย่ลง
อืม
นะครับมองแย่ลงว่า quarter 3ให้เผื่อเฉยๆว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นนะว่ามันอาจจะ สุดระดับ 1,380 ถึง 1,400
อืม
ครับแต่ว่ามีการดีดเป็นระยะเลยนะครับนะครับผมอย่างน้อย2 ครั้งครับผม
ครับ อ่ะ